สุดเซอร์ไพรส์ ตั้นน้องชายติ๊กเจษฎาภรณ์หวนเล่นละครในรอบ 3 ปีค่ะ หายหน้าหายตาไปจากวงการพักใหญ่เลยทีเดียวสำหรับตั้นพิเชษชัย น้องชายของติ๊กเจษฎาภรณ์ที่ปัจจุบันนั้นผันตัวไปลุยงานเบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่ แต่ล่าสุดหนุ่มตั้นได้ขอทำเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการหวนคืนจออีกครั้งในละครเรื่องลมพัดผ่านดาวของพี่ชาย ซึ่งนอกจากจะใจอ่อนช่วยพี่ชายสุดหล่อแล้ว หนุ่มตั้นยังอยู่เบื้องหลังละครเรื่องนี้ โดยเป็นช่างภาพประจำกองคอยเก็บภาพเบื้องหลังหวานๆฟินๆมาฝากแฟนๆละครอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงการ comeback คืนจอช่วยงานพี่ชายที่แสนดีในครั้งนี้เอาไว้ว่า ตนไม่รับงานละครมา 3 ปี เรื่องล่าสุดคือดั่งดวงหฤทัยโดยหายไปทำงานเบื้องหลัง ซึ่งเป็นอีกงานที่รักและชื่นชอบ หลักๆก็คือถ่ายภาพนิ่ง หรือวิดีโอแล้วก็ช่วยงานพี่ชายด้วยค่ะ เพราะในตอนนี้ขยายค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้มีทำรายการและถ่ายคลิปให้กับน้องๆ พอได้มาช่วยพี่ชายที่กองละครลมพัดผ่านดาวก็เลยรับเล่นบทรับเชิญสนุกๆ โดยเล่นเป็นแฟนเก่าพี่ซานิก็ถือว่าเป็นสีสันของละครเรื่องนี้ค่ะ